บัจจวันที่13มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่70ที่ข้าพเจ้านางสาวปฏิตาจันเพงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่รุบายจย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสตริรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพย,ยัญชนะอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทินบทที่หชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอาตานคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุนีราสสะสุนันตาสักข,ขมขคทางสัขเขกเเกมจารุเปคิดด้วยสีขาราตาเตจันตาลิเขวิมาเนทิเบระเถจักขขาเมตารุวนาคาหานเคหวัตถุมเหิเขเต ภูมามาจายันตุเทวาชาลธาลวิสเมยะขาคันทาพานาคา่ะติดทันตาสันติเกยัยงมุนีวะระวาัจานางสาธโม,มเมสุนันตุธรรมะสาวนากาโลอิยมะทันตาธรรมะสาวนากาโลอิยมะทันตาธรรมะสาวนาการลอิยมะทันตา 2. ปงบทปูชาพระรัตนตรายอิมานิสการีนะพทธังอภิปูชยามะอิมานิสการีนะธรรมังอภิปูชยามะอิมานิสการีนะสังคังอภิปูชยามะ 3บทกล่าวพระาราชนตรัยอรหังสมมาสมุทโภพภะวาพุทธังพระกวนตังอภิวาเทมีสวาก้าโตพระกวาตาธมงธรรมนามาซามีสุปฏิปันโนพระกวาโตซา,าวะกสังโคสังข,งขัง,ขงนามาม,มีสี่บทส่วนนามการสิทธิขาถานโมต,สาต,าตัสสะพระกวาโตอะรหตโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนโมต,สาต,าตัสสะพระกวาโตอะรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกวาโตอะรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสนะคมนปาถะพุทธังสารนังขะฉามิทำมังสารนังขะฉามิสังคังสารนังขะฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังขะฉามิทุติยมปีทำมังสารนังขะฉามิทุติยมปิสังคังสารนังขะฉามิตติยมปิพุทธังสารนังขะฉามิตติยมปีทำมังสารนังขะฉามิตติยมปิสังคังสารนังขะฉามิหกบทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสารังอัญญงพุทธเมสารังวรังเอเตนะสัจจวัชเญนะสดถิเมหนตุสัพพธานัตถิเมสารังอัญญงธรรมโมเมสารังวรังเอเตนะสัจจวัชเญนะสดถิเมหนตุสัพพธานัตถิเมสารังอัญญงสังโฆเมสารังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดถิเมหนตุสัพพธา แปดเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปนนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตธรรมสารถิสถานเทวมนุษสานังพุทธโภธพควาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณียโกปัจตังเวทีตัปโวินโยหิติ 9สังฆานุสติสุปฏิปันโนพระวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระวาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระวาโตสาวกสังโฆสามีจิปิปันโนพระวโตสาวกสังโฆญายิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสับุคลาเอสาภพระวโตสาวกสังโฆอาหเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณนโยอนุตัลังบุญยะเขตตาโลกาสติ10รัตนสูตรยานิัะภูตานิสมะตานิภุมมานิ วายานิวะอันตะลิเคสเพวะปุตาสุมนาภาวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิพุตานิสาเมธาสัเพเมตังกัโรธมานุสิยาปะชาญาี่วาจะรันโตจารันติเยพะลิงตัสมาหิเนรักขะภะอปะมะตา ยังกิจจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังราตนังปณีตังนาโนสมังอถิตถาคาเตนะอิธัมปิพุทธเเทตนะสเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมาตังปณีตัง ยะทัดขชาสกยมุนีสมาหิตโตนาเตนัธเมนาสมมาทิกฐิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตานังปณนีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติโหตุยมพุทธเชโถปริวันนาีสุจริงสมาธิมานัตตริกาญยามาโหสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตานังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเย ปุคลาอัฏฐะสตังปัสถาจัตตารีเอตานิยุคานิหนตุเตทคิเนยาสุขะตัสสาสาวกาเอเตสุทินทานิมหพพรานิอิธมปีสังเครัตนังปณีตังเอตเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปายุตามาณาสาธเพนะนิการมิโนโคตามาสาสะนมหีเตปฏิปตาอัมมาตังวิคัยหาลัทธามูฐานิพุติงผู้ช่มานาอิธมปีสังเครัตนังปณีตังเอตเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุยสุปาตธะนิิโลโคทะวิงสิตา สียาจะตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยปัทูตะทูปะมังสับป,ปุริสังวะธามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสติอิธัํมปีสังเครัตตังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยาสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีราปัญเยนะสุเทศิตานิกิจจปีเตุนตุ สุภาพมัมตานาเตนาะวังอัฐาม,ามาที่ยันติอีทำมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนาสุวัตถิโหตุสหาวสา,าสทศานะสัมปะทายะตายาสุธรรมาชาหิตาพระวันติสก,กายะทิถิวิจิกิชิไตจ่าศีะพัตังวาปียาทัตถิกินจิ ะตูหะปายเยหิจะวิปปมุตโตชาจะพีถานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปีสังเครตรนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวถิโหตุกิจจาปิโสกมังกาโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธะเจตสาวาอภพโภโสตสาะปชิตชา ถายะอาภภา,าตาทิทะปะทศวุตตาอิธรรมปิสังเครัตรงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวนาปคุมเหยถาพุทสิตะเคคิมพานมาเสปะ ธรรมมะสิงคิมเหตตถูปะมังธรรมะวรางอะเทสยีนิพพานาคามิงปรมังเหตายะอิรัมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวรโรวรัญยูวรทโทวราหะโรอ,อนุตโรธรรมะวรังอะเทสยีอิรัมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ คีนางปุรานางนาวังนัตถิสัมภวังวิราตจิตตาญาติเกพาวัสมิงเตคีนาพีชาอวิรุหิฉันทานิพันติทีรายาถายยมปฏิโปอิรมปีสังเครตตนังปณนีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุญาณีถภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตาลิเคตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังพุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุญาณีถภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวะอันตาลิเคตถาคาตัง เทวมนุษย์สปูชิตังธรรมังน้มัสสามะสุวัตถิโหตุยานิถาภูตานิสมาฆตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเคตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังสังฆังน้มัสสามะสุวัตถิโหตุสิบเอ็ดอาตานติยปริสสะะโรคะวินิมุตโตสภพะสันตาปวชิโตสภพะเวรามติกันโตนิภูตโตจตุวังพระวสพีตโยวิวัชนตุสภพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตารโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุทาปัจัยะ โนจัตตาโรธรรมวันติอายุวันโนสุขขังพลัง 12อาทิตต์ตับปริยาสูตรเอวเมสุตังเอกลงสมยังพระกวาข้ายายังวิหารติขายาสีเสษสติพี่ขูสัหเซนาตสระโขพระกวาพี่ขูอามันเตศีสัพังพิเวอาทิตตังกินจับพิเวสัพพังอาทิตตังจักขูพิ่เวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมผัสโสยมไปทางจักขูสัมผัสสัปชญาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาสุขังวาตําปิอาทิตตังเกณนะอาทิตตังอาทิตตังราคขินาโทสักขินามโมหะขินา อาทิตตังชาติยาชรามเรนาโสเกหิบริเวเทหิทุเขหิทุมัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะธรรมิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมสโสอาทิตโตยำปิธรงโสตสัมปัสัพปะชยะอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาชุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนาอาทิตตังอาทิตตังราคขินาโทสักขินามูหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามเรนาโสเกหิบริเวเทหิทุเขหิทุมณสเส เสหิอุปยาเสหิีอาทิตตันติวะารมิคานังอาทิตังคันาอาทิตตาคานาวิญญาณังอาทิตังคานาสัมภโสอาทิตโตยมิธรรมคานาสัมปัสสปัชยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกณฑาอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสังขินามูหะขินาอาทิตังชาติยาชรามะเรณะโสเกหิปริเวทเหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิีอาทิตตันติวะารมิ ชิวะหาอาทิตตารสาอาทิตาชิวะหาวิญญาณังอาทิตตังชิวะหาสัมปัสโสอาทิตโตยัมปิทางชิวะหาสัมสป,ปัสสปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขามาสุขขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนาอาธิตังอาทิตังราคขกินาโทศขินาโมหคินาอาธิตังชาติยาชรามเรนะโสเกเหิบริเวเทเหตทุเขเหตโทมนาเสหิอุปยาเสหิอาธิตันติวะธรรมิกายโยอาธิตโตพุทธพาอาธิตากายวิญญาณังอาทิตังกายาสัมผัสโสอาธิตโตยมปิทางกายะสัมปัสสปัจเจยาอุปัชติเวทายีตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตามปิอาธิตังเกนาอาธิตังอาธิตังรากขกินาโทศคินาโมหคินาอาธิตังชาติยาชรามเรนะ โสเกหิบริเวเทหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะธรรมิมโนอาทิตโตธรรมาอาทิตตมโนวิญญาณังอาทิตตัมโนสัมัสออาทิตโตยมปิทางมโนสัมปสสปัชญาอุปชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะอาทุขังวะสุขังวะตมนปอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคาคินาทัวสักีนามูหคินาอาทิตังชาติยาชรามะเรณะโสเกหิปริเวเทหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะธรรมิเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาว จากขู่สมิงปีนิพินทติรูปีสุปีนิพินทติจากขูวิญญาณในปีนิพินทติจากขูสัมผัสเสปี นิพพินทติยังไปทางจักขุสัมปัสสะปัจชยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติทัตเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาณเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยังไปทางโสตสัมปัสสะปัจชยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินท นิพพินทติยามปิทางคานาสัมปัสสปัชยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัทุขามาสุขังวาตาสมิงปินิพพินทติชิวะหายปินิพพินทติราเสสุปินิพพินทติชิวะหาวิญญาณนปินิพพินทติชิวะหาสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทางชิวะหาสัมปัสปัชชะอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัทุขามาสุขังวาตาสมิงปินิพพินทติกายาสมิงปินิพพินทติโพธะเพสุปินิพพิิิิิินนนนตตกกาายยวญป สัมผัสเสปีนิพพินทติยัมปิธรรมกายสัมปสััชยาอุปชัตติเวทายดังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตสมิงปีนิพพินทติมานาสมิงปีนิพพินทติธรรมเมสุปนิพพินสติมโนวิญญาณในปีนิพพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยาปิดทางมโนสัมปัสสะปัจชยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขัมสุขังวาตัสสมิงปิดนิพพินทตินิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุตตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีริยานังโหติคีนาชาติวุตสิตังพมมาจาริยังกตังกรานียังนาปรังอิทธตายาติติปชานาติติอิทธามวุจจจักภควาอัตตมนาเตพิคูภควาโตอาพาสีนันทุงอิบ อาพี่นันทุงอีมัสมินจับปายนาเวญยาการัตสมิงพญามาเนตัสสะพิคูสหัสสะอนุปาทายาอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ13อนันตะลักคณะสุดตังเอวัเมสุตังเอกังสมยยงพระกวารานาสียังวิหารติอิสิปตาเนมิฆาทายาตสระคขุพระกวาปัญจาวัคีเยพิคูอามนเตสีรูปังพิเวอนัตารูปายจ่หิทางพิเวอัตาอาภาวิสานะยีทางรูปังอาภาทายาสังวเตยะลาเพทะจารูเปเอวังเมรูปัง โหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยะสมาจกโคภิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินาจาระพาติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะขีดทางภิกเวอัตาอาาวิสานายีิทางเวทนาอาาทายะสังวัตเตยยะระเพทาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยะสมาจกโคภิกเว เวทนานาตาตัสมาเวทนาอภาทายาสังวัตตินาจารพาติเวทนายาเอวังเมเวทนาหตุเอวังเมเวทนามะโอโหสีติสัญญานัตาสัญญาจะขิดทางพิกเวอัตาอภาวิสานายิทางสัญญาอาาทายาสังวัตยายาละเพทาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาหตุเอวังเมสัญญามะโอโหสีติยัสมาจะโคขพิกเวสัญญานัตาตัดสมาสัญญาอาาทายาสังวัตตินาจารพาติสัญญายาเอวังเมสัญญาหตุเอวังเมสัญญามะโอโหสีติสังขาราณตตาสังขาร ราจะขีทางพิกเวอัตาอาาวีสังสุนายี่ทางสังคาราอาาทายะสังวัตเตยุงลภเพท่าจ่สังคารเรสุเอวังเมสังคาราหูตัวเอวังเมสังคารามาโอเคสุนติยสมาจะขพิกเวสังคารานาตาตัสมาสังคาราอาาทายะสังวัตันตินาจ่าลภติสังคารเรสุเอวังเมสังคาราหูตัวเอวังเมสังคารามา ไอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณในจะหิตทางพิกเวอัตตาอาภาวิสานะยี่ทางวิญญาณังอาภาทายาสังวัตเตยญาละเพทธจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยะสมาจัโขพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินาจาละพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมยวิญญาณมาโหสีติตังกิงมยธถาพิคเวรูบังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยมปานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานิจังทุกขังวิปะรินามะธรรมังกัลลังนนตังสมณนปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิ อัตติโนเหตังพันเตตังกิงไมยะถาพิคเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจาวพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาเตทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกาลังโนตังสมณุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหัมัสสมิเอโสเนอัตติโนเหตังพันเตตังกิงไมยะถาพิคเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาวพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาเตทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมััััััังงงงงกลนนุตตตตตสสสสสมมมมมมปิิเเเออออะะโโหา โนเหตังพันเตตังกิงมยถาพิคเวสังขารานิจาวานิจาวาเตนิจาพันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาเตทุกขังพันเตยปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังการังนนตังสมานุปัสสตุงเอตังมะามาเอโสหามัสมีเอโสมอตาจิโนเหตังพันเตตังกิงมยถาพิขเววิญญาณังนิจังวา ปนิจังวาเตียนิจังพันเตยมปานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติดทุกขังพันเตยมปานิจังทุกขังวิบารินามะธรรมังกัลลังโนตังสมมโุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหัมัสมีเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะพิขเวยังกิจิรูปังติตานาฆาตปัจจุปตังอัจชัตตังวาพระเหตถาวาอราทิกังวาสุขุมังวาหินังวาปฏิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหัมัสมีนาเมโสอตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสมมาปัญญา ทัพพังยากาจีเวทนาอติตานาค้าตัจจุปตาอัชตาวาเะเหตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปฏิตาวายาทูเรสันติเกวาัสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมะสมีเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญาญาทัทพังยากาจิสัญญาติตานาค้าตับปจุปตาอัชตาวาระเหตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปฏิตาวา ยาทุเรสันติเกวะสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอตาติเอเวมาเมตังยถาภูตังสมมะปัญญายาทัทธพังเยเกจิสังขาราตีตานาคตปปจจุปตาอัชตาวา พหิทธาวาโอราธิกาวาสุขุมาวาฮินาวะปฏีตาวาเยทูเรสันติกววาสัพพะสังคาราเนตังมะมาเนโสหะมัสมีนาเมโสอาตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมัปปัญญาญาทัตทัพพังยังกิจจิวิญญาณัตติตานาคตาปจุปตังอัจฉรตาวะพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาฮินงวาปฏีตังว่ายทูเรสันติเกววาสัพพังวิญญาณังเนตังมามะเนโสหะมัสมีนาเมโสอตาติเอวะ เอว่าเมตังยถาภูตังสามะปัญญายาทัทธพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโกรูมัสมิงปีนิพินทติเวทนายะปีนิพินทติสัญญายะปีนิพินทติสังคารีสุปีนิพินทติวิญญาณเสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตะสมิงวิมุตตมีติญานังโหติคีนาชาติวุสิตังพัมมะจริยังกตังการานียัง นาปารังอิทธาตายาติติปชานาติติอิทธามาโวาัะภัวาอัตตามานาปัญจาวัคคียาพิคุภคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสวินจักปันะเวนยากราสมิงพันยามาเนปัญจาวัคคียานังพิคุนังอนุปาทายะอาเวหิจิตานิวิมุจริงสูติ 14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุตรตังเอกังสมัยยังพรกวาสกเกสูวิหาราติกปีและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิ่ขูสังเคนาสัตถิงปัญจมเต,ตเตหิพี่ขุัสเตหิสเพเหวาวาอรหันเตหิถ้าสหาิจานุกะทาตุเห็นเทวตาเยพูพเยนะสันมิปติตาโหติพระกวัน ตังทัศนายะพิขูสังคตจะอาท้โหจะตุนังสุทาวาสการยิการนางเทวานางเอต่าท้าโหสิอายังโหพควาสเกสุวิหารติกปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคะสติงปัญจมัตเตหิพิขูสตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิท่าสาหิโลกะทาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาโหติพคกวันตังทัศนายะพิขูสังคตจะยานุนาไมยามปีเยนะพคะวาเตนุปัสสังกเมยามาอุปัสสังกามิตวะสาวพคกวาโตสันติเก ปเจคาถาภาเสยามาติอาทะโขตาเทวตาเสยาทาปีนามาภะลาวาปุริโสสมมิตชิตังวาพาหังประสารรยาระสาริตังวาพาหังสมมิตเฉยยะเอวามิมะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะราหตตาภควาโตปุระโตปาตุราหังสุอาทาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังที่ตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังค่าทางอภาสีมหาสมโยปวานาสสมิงเทวกายาสมมาคาตาอาขาตมหิอิมังธรรมาสมยังทักขีตาเยวะอปราชีตสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังค่าทางอภาสีตัสราพิโวสมาทัสังสุ ตังอัตโนโอุชุมากังสุสาราธิวเนตาน,นิค่ะเหตุวะเหตุวะอินทริยาเนรัขันติปติตาติอาทาโขอ,อัปราเทวตาภควกวนตวสันติเกอีมังคาทางอภาสิ ชตวะคีรังเชตวาปรีคังอินทราคีลังโอหัดจะมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจากขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทะขป่อราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิพูททางรัตนังขาตาเสนาเตขามีสันติอปายาภูมิงปะหายามาุสังเทหังเทวกายยังปรีปูเรสันติติอาทะขู่ภควาพิขูอามันเตศเยภูเยนาภิกเวทัสสุโลกาทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตตาถาฆาตังทัสสานาย พิขูสังคัสจากเจปิเตพิกเวเหสุงอติตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวนตานังเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหษุสงเสยยะาปิไมยหังเอตะราหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระัวนตานังเอตตะปรรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะธาปิไมยหังเอตตะราหิอาจิคิสสามิพิกเวเทวการยานังนามานิ กิตตยิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทลิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรถาพาลิสามีติเอวัมพันติโูเตพิภูภัตวตปัจจโสสุภวาเอตัะทวโจอสีโลกะมนุกะสามิยะถาภุมาตัสสิตายสิตาคิริขภะรังปเหตตาสัมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมะสังสาพิสัมพุโนโอทาตัมมะณะสาพุทธาวิปัสนามนา เวลาพินโยไปจัดสเตยตาวะเนกาปิละวัทเวตตะอมันตยีสัทธาสาวะเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิคโวเตจะอาตปะมกรุงสุดวาคุทธศาสานังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสะนาทัสานังอเปเกสัตะมัทขุงสหัสังอทัสตริงสตังเอกสหัสานังอมนุสานัง มัท t สูงอัเปเกนันตะมัท t ขุงที่สาสัพาผู้ดาอาหุงไตจะสสพังอภินญ,ญายะอวักขิตวานะจะขุมมาแต่ตัวอามันตยี่สัทยาสาวกเกศาสนรลัเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาาภิกโวเยวหังกิตยิสามิขิราหิอนุป,ปุปโสสัตตาะสาหาสาวะยาขาภูม,มากาปิเหลว,วัตวาอิทธิปันโตชุติมันโตวนาวันโตยยสสิโนม,มุทาัมานาอภิกรรมุงพิภุนังสามิติงวะนัง ชาติาสสาเหตุมาว่าตายยขานานาตะวันนินโนอิทิมัโตชุติมันโตว,นตวนานวันโตยะสสินโมทมาน,นาอภิกรรมุงพิกุดังสมิติงว่านัง สาตาคิราติสหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัจสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังเวสามตตาไปจากสตายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังกลุ่มพิโรราชฆ่หิโกเวโปลสานิเวสนังพิโย นงสัตตสหัสสังยะขานังปายิรูปปาสติคุมพิโรราชาค้าหิโกโศปาคัสมิติงว่านางกุรีมาจากที่สั่งราชาทัตตะร,รัถโผปัสสาสติคันทพ,พานังอาทิปติมหาราชายศส,ส,สิโสปุตตาปิตัสสะพาโวยินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนะว,นว,นวนสสันโตยศสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิคุนังสมิติงว่านัง ทักขี่ในจะที่สังราชาวิรูมโหตปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายศศิโสกุตตาปิตสัสสาขัางววอินทนานามามขัพลาอิทิมันโตชุดิมันโตว,วนาวันโตยศศิโนโมทามนาอภิกรรมมุงพิคุณังสัมมิติวงวังปัจฉินไม,ม่จะ ที่สังราชาวิรูปโคปัสสติคาทานังอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิตัสสะพัวอินทานามามหาพลาอิทธิบรนโตชุติบรนโตวนาบรนโตยศส,สิโนโมธามานาอภิกรรมุงพิคุณนังสม,มิติงวนางอุตตะไรจัตที่สังราชา วิกุเวโรตับปัสสะสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิดัสสาพังโวอินทนามามหาพภลาอิทิมัโตชัติมัโตวันาวันโตยัสสสินโมดทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวะนางปุริมาที่สังท่าตารัตถทักขิเดนะวิรุมรหะโกปชิเมนะวิรุปโข กุเวโรอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาธทะละมานาอัถังสุวเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัยจานิกาสถานมายาปุเดนดุเวเดนดุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเชโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทออปะมายโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตเสนโนจะกคันทัพโพนโรราชาชโนสะโพอาคูไปจักสิโคเจวะติมพารูชุราวัชชาสัเอเตจัน เยจะราชาโนคันทัพาสหรายชุพีโมทมนาอภิกามุงพิคุณังสมิติงวนังอาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัญชากาลมพะ ลัตตระอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะตะรัถาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมานาคโคโสปาคาัสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปะคิว,วิสุทธาจาักคูเวหายาสาเตวนามชาปต,ตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอะยันตา,านาคาราชานามาเสสุปนาน โตเขมามากาสิพุทโทสันนหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปัน,นาสารณะมากังสุพุทธังชิตาวาชิราหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตาพาตาโรสาว,วาส,วา,สวาเสเตอิทิมันโตยสัสสินโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคัสาเวปัจิติสุจิตจัต ปหาราโทน,นามุจีสหสไตายจะพลิปุตตานังสเภเวโรจานามกาใสาในขิตวาพลิงเสนางราหุพัฒมุปะคามูสัมโยธานิพันัะเตพิคุนังสมิติงวะนังอาโปจากเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสถาสหาเมตากรรุณาอาคู เทวายศสัิโนท่าเสตท่าสถากายาสเพนานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสัิโนโมทมนาอภิกามุงพิคุนังสัมมิติงวะนัง